สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็จัดว่าเป็นหนึ่งในหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์โลกเช่นกัน ก็คือช่วงที่อังกฤษได้ยึดอินเดียเป็นอาณานิคมนะครับ แล้วก็หนังสือที่ประกอบเป็นหลักเนี่ยจะเป็นเรื่อง The Last Mughal เมื่อบัลลังก์ล่มเดลีร้างนะครับ ก็คือช่วงอินเดียในช่วงปี 1857 นะครับ ซึ่งอังกฤษเนี่ยเข้ามาทำการค้าในอินเดียตั้งสถานีการค้าแล้วก็ยึดเมืองบางเมืองเนี่ย ค่อยๆคืบคลานเข้ามาด้วยสถานะของบริษัท EIC หรือว่า British East India Company นะครับ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่า East India Company หรือ The Company ก็ได้ แล้วก็ในช่วง 1857 เนี่ยเกิดเหตุการณ์กบฏซีปอยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้อังกฤษเนี่ย ผนวกอินเดียไปเป็นส่วนหนึ่งของ British Raj เลยนะครับ ก็คือไม่มีบริษัท East India Company มาทำธุรกิจในนี้ต่อไป แต่เป็นการผนวกแบบอาณานิคมเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็รวมถึงพม่าด้วยนะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของ British Raj ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับว่าทำไมผมถึงมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อินเดีย ต้องบอกว่าเมื่อตอนต้นปีนะครับ ได้มีโอกาสไปที่ประเทศอินเดียเมืองนิวเดลีนะครับ ไปทำงานนี่แหละ ไปกับกลุ่มคณะทำงาน แล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญอะไรบางอย่างในนิวเดลีนะครับ แล้วก็เริ่มสนใจขึ้นมา เรารู้แต่ภาพใหญ่ๆของจักรวรรดิโมกุล อะไรช่วงๆนั้นนะครับ แล้วก็เล่าได้ถึงตอนที่ได้เอกราชอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มีประวัติศาสตร์ช่วงที่เกิดการกบฏซีปอย แล้วจักรพรรดิคนนั้นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยจะรู้เนาะ คราวนี้ผมก็เลยสนใจ กลับมาเนี่ยก็เว้นไว้นานแหละ แล้วก็ได้เวลาหยิบหนังสือในกองดองก็คือเล่มเนี่ย The Last Mughal เมื่อบัลลังก์ล่มเดลีร้างเนี่ยมาอ่าน ซื้อมาไว้นานแล้วก็ยังไม่ได้อ่าน คราวนี้ก็ได้โอกาสนะครับ รวมถึงในคลิปเนี่ยจะมีรูปประกอบซึ่งเป็นกลุ่มที่พวกผมไปทำงานกันเป็นคนถ่ายกันเองนะครับ ก็จะมีรูปประกอบเดี๋ยวก็จะโผล่มาเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ก่อนจะเริ่มอะไรบางอย่างเนี่ยก็ต้องแนะนำอะไรกันก่อนบางอย่างนะครับ ว่าพื้นฐานอะไรมันเป็นยังไงของประเทศอินเดียในตอนนั้น สิ่งที่สำคัญที่ควรจะเล่าคือตัวเอกในเรื่องนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจักรวรรดิมูเกาหรือว่าจักรวรรดิโมกุลที่เรารู้จักกัน จักรวรรดิโมกุลเนี่ยเริ่มครองอินเดียมาตั้งแต่ปีประมาณ1 ค.ศ. 1526 นะครับ แล้วก็จบลงในปี 1857 ปฐมจักรพรรดิของโมกุลนะครับชื่อว่าบาบูนะครับ ก็คือสืบเชื้อสายมาจากตีมูซึ่งเป็นขุนศึกชนเผ่ากลุ่มย่อยของมองโกลนะครับ แล้วก็ได้จากก่อตั้งจักรวรรดิตีมูราวปี 1370 นะครับ แล้วก็ล่วงมาจนถึงประมาณเกือบ100 ปีก็คือ 1467 จักรวรรดิตีมูก็เริ่มสูญเสียดินแดนไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ แล้วก็ยังปกครองรัฐเล็กๆหลายแห่งในเอเชียกลางและบางส่วนของอินเดียนะครับ ต้องขออภัยในคลิปนี้ก่อนนะครับว่าบางทีผมอาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูก ชื่อของบางคนที่เป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามหรือฮินดูผมอาจจะออกไม่ค่อยถูกนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ จักรพรรดิบาบูมีชื่อเต็มว่าซาฮิรุดดีนมูฮัมหมัดนะครับ เกิดในปี 1483 ซึ่งพื้นที่ที่เขาเกิดเนี่ยปัจจุบันก็คือประเทศอุซเบกิสถานนะครับ ก็จักรวรรดิโมกุลนะครับ หรือว่าปฐมจักรพรรดิบาบูเนี่ยก็เริ่มได้ทำสงครามยึดครองหุบเขาทางเหนือของตอนแม่น้ำสินธุนะครับ ซึ่งปัจจุบันแม่น้ำสินธุในส่วนมากก็อยู่ใน ประเทศปากีสถานนะครับและคำว่าสินธุเนี่ยเมื่อแปลภาษาอังกฤษมันเป็นคำว่า Indus นะครับซึ่งมันเป็นพื้นฐานของคำว่าอินเดียด้วยซ้ำซึ่งทำให้ทุกวันนี้ อินเดียเลยจะเปลี่ยนชื่อกลับเป็นภารตะหรือบารัตนะครับเพราะว่าแม่น้ำสินธุทั้งหมดเนี่ยส่วนมากอ่ะมันอยู่ในปากีสถานมีแค่บางส่วนอยู่ในอินเดียเท่านั้นทำไมถึงไม่น่าสงสัยว่าทำไมอินเดียถึงจะเปลี่ยนชื่อกลับเป็นภารัตและปากีสถานเองก็อยากจะบอกว่าถ้าไม่ใช้ชื่อนั้นฉันก็ขอนะเป็นชื่ออินเดียอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซึ่งบอกให้ฟังนะครับ สุดท้ายเนี่ยคือจักรพรรดิบาบูเนี่ยก็เดินทัพสู่เมืองลาฮอร์นะครับ ได้ครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของอินเดียด้านเหนือไว้นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะมีสุลต่านเดลีนะฮะซึ่งเป็นสุลต่านของมุสลิมเหมือนกันนะแต่เป็นมุสลิมคนละนิกายเลยอะไรประมาณนั้นแหละซึ่งก็ทำสงครามแย่งกันจนสุดท้ายเนี่ยก็คือจักรพรรดิบาบูเนี่ยเป็นผู้ชนะแล้วก็เดินทัพสู่เมืองลาฮอร์นะครับ ซึ่งตอนนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านเดลีนะครับ แล้วก็เผาเมืองลาฮอร์ซะราบคาบเลยนะครับ จักรพรรดิบาบูก็รบชนะในสงครามที่เมืองปานิปัตนะครับแล้วก็เข้ายึดเมืองอักราและเดลีก่อนสถาปนาจักรวรรดิโมกุล จำชื่อเมืองอักราและเดลีไว้นะครับเมืองสองเมืองนี้จะเป็นเมืองสำคัญซึ่งคือเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิโมกุลในช่วงที่จักรวรรดิโมกุลเรืองอำนาจอยู่นะครับก็คือตั้งแต่ 1510 จนถึงจบก็คือจะเป็นเวลา330กว่าปีเลยนะครับ จักรพรรดิที่คุณรู้จักกันเนี่ยก็น่าจะคือชาจาฮันใช่ไหมก็คือผู้ก่อตั้งทัชมาฮาลนั่นก็คือหนึ่งในกษัตริย์ของจักรวรรดิโมกุลเหมือนกันซึ่งก็เป็นองค์ที่5นะครับ คราวนี้ผมไม่ได้ไปเมืองอักรานะแต่ผมไปเมืองเดลีใช่ไหม ก็จะมีสุสานที่คล้ายๆทัชมาฮาลแต่เป็นสุสานฮูมายุนฮูมายุนนี่คือจักรพรรดิองค์ที่2ก็คือลูกของจักรพรรดิบาบูนี่แหละก็จะเห็นตามที่รูปเนี่ยครับเป็น ทัชมาฮาลจะสีขาวแต่ Tomb of ฮูมายุนเนี่ยจะสีแดงนะแล้วก็อีกที่ที่สำคัญก็คือ Red Fort หรือว่าพระราชวังแดงเนี่ยซึ่งอันนี้ที่ประทับของจักรพรรดิองค์สุดท้ายเหมือนกันนะครับก่อนที่จะโดน อังกฤษผนวกเป็น British Raj นะครับ คราวนี้ เราต้องมารู้พื้นฐานอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวเอกอีกตัวก็คือจักรวรรดิอังกฤษหรือ British Empire นะครับ อังกฤษกับสเปนนะครับเคยทำศึกกันในเขาเรียกว่าสงคราม Spanish Armada กับจักรวรรดิอังกฤษนะครับซึ่งตอนนั้นอังกฤษยังไม่ได้มีตัวตนในเวทีโลกมากเท่ากับโปรตุเกสและสเปนและสเปนในตอนนั้นก็คือมีความยิ่งใหญ่มากปิดเส้นทางการค้าการเดินเรืออะไรทั่วโลกเลยซึ่งก่อนหน้านั้นนะโปรตุเกสและสเปนเนี่ยได้เป็นเจ้าแห่งการ exploration แล้วกันค้นหาแล้วก็เปิดแผนที่ในโลกเยอะแยะไปหมดรวมถึงเป็นครอบครองจักรวรรดิเต็มไปหมดเลยนะครับมีพื้นที่อาณานิคมเต็มไปหมดเลย ทีนี้พออังกฤษเนี่ยในครึ่งหลังศตวรรษที่16มีศึกกับสเปนเนี่ย ตอนนั้นอังกฤษได้รับชัยชนะปุ๊บตอนนี้สเปนก็เริ่มจะเพลาอิทธิพลลงอันนี้กลายเป็นอังกฤษแทนที่ออกมาล่าอาณานิคมตอนแรกมาแค่ตั้งสถานีการค้านะครับแต่มันจะเริ่มซับซ้อนเมื่อมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมอะไรมากขึ้นทำให้ต้องมีการถ่ายออกสินค้าหรือว่าการหาวัตถุดิบเข้าไปมากขึ้นคราวนี้จากการที่เคยตั้งสถานีการค้าที่ทับซ้อนอยู่กับในช่วงอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเรานะช่วงเวลานั้นนะพวกทางตะวันตกที่มาเนี่ยก็จะมาแค่ตั้งสถานีการค้าเผยแพร่ศาสนา แต่ถ้าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเข้าสู่ยุคต้นรัตนโกสินทร์เป็นต้นมาเนี่ยจนถึงรัชกาลประมาณรัชกาลที่ 3 4 5 เนื่องด้วยปฏิวัติอุตสาหกรรม ปฏิวัติวิทยาศาสตร์อะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้การที่ไปทำการค้าเนี่ยมันจริงจังกลายจนกลายเป็นการล่าอาณานิคมมากกว่าที่จะตั้งสถานีการค้าและเผยแพร่ศาสนาแบบเดิม แต่ที่นี่ก็คือเป็นไปได้ ถ้ามีการขัดขืนก็จะเข้ายึดครอง เพราะต้องการวัตถุดิบต้องการทรัพยากรอย่างมาก อันนี้ครับก็เป็นพื้นฐานที่จะเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้พออังกฤษได้ขยายตัวเนี่ยแน่นอนก็ต้องมาที่อินเดีย ซึ่งก็ไล่เจ้าเดิมออกไปก็คือโปรตุเกสนะซึ่งตอนนั้นโปรตุเกสอยู่ทางฝั่ง West Coast ของทางอินเดียใช่ไหมก็โดนอังกฤษไล่ไป แต่อังกฤษอ่ะไม่ได้ตั้งสถานีการค้าหรือว่าสร้างอิทธิพลในฝั่งตะวันตกเท่าไหร่แต่กลับเป็นฝั่งตะวันออกมากกว่า ซึ่งก็คือเบงกอลซึ่งก็คือบังกลาเทศทุกวันนี้ แล้วก็มีเมืองกาลกัตตาซึ่งอยู่ใกล้ๆบังกลาเทศตรงนั้นแหละครับ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองมาดรัส หรือตอนนี้ก็คือเมืองเชนไนทุกวันนี้ ยุคแรกที่มาตั้งเนี่ยจะเป็นยุคประมาณศตวรรษที่ 18 ก็คือช่วง1ปี 17 กว่าๆนะครับ จริงต้องบอกว่าอังกฤษที่มาตอนนั้นนะยังเป็นบริษัท East India British East India Company นะครับเหมือนที่ผมบอกให้ฟังไม่ได้มาโดยตรงเป็นจักรวรรดิแต่ว่า British East India Company เนี่ยก็ถือหุ้นส่วนใหญ่โดยรัฐบาลของราชวงศ์ของอังกฤษอยู่แล้วนะครับก็คือรัฐบาลกลางอังกฤษเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ แล้วก็มีสมาคมพ่อค้าทั้งหลายเนี่ยก็มารวมตัวกัน แล้วก็ไปออกไปทำการค้าโดยรับอนุญาตจากรัฐบาลกลางอังกฤษ British East India ก็ไปขยายอำนาจในเมืองที่ผมบอกก็คือ 2 เมืองนี้ก็คือมาดรัสหรือเชนไนหรือว่าอีกเมืองหนึ่งคือคอลกัตตาบวกกับฝั่งเบงกอลทั้งหมดนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะเข้าไปจัดการกับเจ้าท้องถิ่น ซึ่งเจ้าท้องถิ่นของอินเดียเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าในช่วงจักรวรรดิโมกุลครองอำนาจอยู่เนี่ยก็จะมีการแข็งเมืองบ้าง หรือว่ายอมรับอำนาจบ้างแล้วแต่ความเข้มแข็งของตัวจักรพรรดิในเจ้าท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีทั้งมหาราชา ซึ่งเป็นฝ่ายฮินดูนะแล้วก็บางที่ก็จะเป็นนวับซึ่งเป็นฝ่ายอิสลามหรือมุสลิมนะครับอินเดียเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่ามีความเป็นพหุวัฒนธรรมสูงมาก แล้วสิ่งที่จักรวรรดิโมกุลทำเนี่ยก็คือสิ่งที่กลืนกลายให้ฮินดูกับอิสลามอยู่กันอย่างได้อย่างค่อนข้างสงบสุขนะโดยรวมๆนะอาจจะมีขัดแย้งกันบ้างอะไรบ้าง แต่ผมจะไม่ได้พูดประวัติศาสตร์ในช่วงจักรวรรดิโมกุลมาก แต่จะโฟกัสไปที่การเข้าครอบครองของ British East India Company ในอินเดียนะครับจนกลายเป็น British Raj มากกว่านะครับ อ่ะแล้วคราวนี้พออังกฤษ British East India Company เนี่ยเข้าไปก็จะมีการตั้งสถานีการค้า ถ้าใครไม่ยอมก็จะมีการรบอะไรอย่างเงี้ยไปไปมา คราวนี้พอการมาของอังกฤษเนี่ยมันก็ทำให้เจ้าท้องถิ่นเนี่ยสูญเสียผลประโยชน์ไป เพราะแน่นอนเมื่อมีคนมาหารเพิ่มใช่ไหมเจ้าเดิมก็จะได้ผลประโยชน์ที่มันน้อยลง มันก็เกิดสงครามขึ้นนั่นคือสงครามปาราสีนะครับในประมาณ100 ปีก่อนที่จะเกิดในสงคราม ทำให้จักรวรรดิโมกุลล่มสลายไปนะครับ ซึ่งประมาณ100 ปีน่าจะพอดีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนั้น อังกฤษจะใช้วิธียุยงนะครับให้เกิดการแตกแยกจากภายในก็คืออาจจะไปล็อบบี้ใครสักคนหนึ่งว่าเดี๋ยวจะให้ขึ้นเป็นเจ้าท้องถิ่นนะโดยการไปล้มคนเดิมออกแล้วพอคนที่โดนอังกฤษล็อบบี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้นำหุ่นเชิด โดย British East India Company จะคุมได้อะไรเงี้ยซึ่งก็ใช้ที่อินเดียเนี่ยเป็นที่ปลูกฝิ่นปลูกอะไรเงี้ยครับเพื่อไปส่งไปค้าขายที่จีนทำให้เกิดสงครามฝิ่นที่จีนเนี่ยมันก็คือมีความซับซ้อนแล้วในการยึดพม่าเนี่ยก็เพราะต้องการปลูกข้าวเพื่อเลี้ยงคนในสังกัดที่อยู่ในอานัตในอินเดียนะครับให้เลี้ยงไว้เพราะคนเยอะเนาะซึ่งอังกฤษก็จ้างทหารท้องถิ่นมาเป็นหนึ่งในกองทัพซึ่งอยู่ในสังกัดของ British East India นี่แหละทหารท้องถิ่นพวกนี้จะเรียกว่าซีปอยซึ่งมันมาจากภาษาเปอร์เซียอะไรประมาณนี้ซึ่งรวมๆมาแปลว่าทหารนั่นแหละครับเขาเรียกซีปอยกันเนาะซึ่งท้องถิ่นเนี่ยอินเดียก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็นพหุวัฒนธรรมเนี่ยคุณก็จะมีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นชาวฮินดู อะไรเงี้ยมุสลิมก็มีหรือบางทีก็เป็นพวกแขกกูคา ซิกปาทาน อะไรเต็มไปหมดเลยนะแต่หมายความว่าด้วยความหลากหลายเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนอินเดียมันไม่ใช่ประเทศที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวไงมันเป็นการรวมกันอยู่หลวมๆในอนุทวีปโดยอยู่ใต้ umbrella ของจักรวรรดิโมกุลใช่ไหมแล้วก็มีเจ้าท้องถิ่น อันนี้ทุกคนก็จะพอเห็นภาพละคราวนี้หนังสือที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะมาพูดถึงช่วงที่เกิดการล่มสลายในปี 1857 เป็นหลักแม้ว่าจะมีการปูขึ้นมาก่อนหน้าว่ามันมีชนวนเหตุแห่งสงครามนะมันคืออะไรมาบ้างนะครับหนังสือเล่มเนี่ยค่อนข้างจะเขียนละเอียดในเรื่องตอนปี 1857 อย่างมาก ผมอ่านแล้วแบบรู้สึกเหมือนนิยายนะครับเพราะเป็นการเอาหลักฐานมาตีแผ่ว่าใครพูดอะไรบันทึกอะไรไว้ยังไงทุกอย่างเลยแล้วเราเหมือนกับเข้าไปเดินในนิวเดลีจริงๆแม้จะไม่เห็นภาพนะ แต่พอผมไปมาแล้วผมก็พอจะนึกออกบ้างอะไรบางที่นะครับ คือบรรยายได้ละเอียดมากว่าใครพูดอะไรรู้สึกอะไรยังไงดำเนินเรื่องเหมือนนิยายเลยง่ายๆมีฝั่งไหนฝั่งไหนแต่ก็ไม่ได้เทน้ำหนักไปที่ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งแต่ก็เล่าให้ฟังได้ค่อนข้างละเอียดทั้งสองฝั่งเลยก็ฝั่งอาจจะไปพูดถึงฝั่งกบฏบ้างกบฏซีปอยนะครับ หรือบางทีก็ไปพูดถึงฝั่งจักรพรรดิบ้างในราชวังหรือบางทีก็ในฝั่งอังกฤษนะครับรวมถึงมีตัวละครบางคนที่เป็นนักข่าวเป็นอะไรเงี้ยก็จะมีบันทึกมาพูดมาหมดนะ ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่หนาและละเอียดมากนะครับอ่านไปก็แรกๆอาจจะง่วงๆหน่อยเพราะว่าก็จะปูพื้นนานแล้วก็บรรยายได้แบบพรรณนาโวหารแต่พอหลังๆเนี่ยพอช่วงเข้าสู่สงครามเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่านแล้วก็วางไม่ลงระดับหนึ่งอันนี้ผู้เขียนเนี่ยก็คือวิลเลียมเดริมโพนะครับซึ่งเป็นชาวสกอตแลนด์แล้วก็ไปอยู่ที่อินเดียมาถึงเป็นเวลาถึง20 ปีได้ทำการค้นคว้าค่อนข้างละเอียดกับเรื่องนี้เลยคราวนี้ผมก็จะเริ่มมาขอเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในเหตุการณ์ในหนังสือ The Last Mughal เนี่ย ตัวละครที่สำคัญของจักรวรรดิโมกุลเนี่ย ก็คือจักรพรรดิองค์สุดท้ายก็คือบาดูชาซาฟาที่2นะครับคือจักรพรรดิองค์สุดท้ายซึ่งมีอายุค่อนข้างเยอะและชรานะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้เสียหายมากที่สุดก็คือส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการแตกแยกภายในจนนำไปสู่ เรื่องหลายเรื่องที่ตามมาในหนังสือเล่มนี้นะครับ และอีกคนที่สำคัญก็คืออัครมเหสีคนนี้ก็คือชื่อนวับไซนัทมาฮาวเบคัมนะครับซึ่งอายุห่างกับจักรพรรดิตั้ง50 ปีได้โดยประมาณนะครับเกือบ50 ปีอ่ะ แล้วก็พยายามที่จะให้ลูกตัวเองนะที่ชื่อว่ามิซาจาวันบักนะครับซึ่งเป็นเจ้าชายเนี่ยให้ขึ้นครองราชย์ให้ได้ซึ่งในระหว่างทางมันก็มีสิ่งที่น่าสงสัยคือการกำจัดคู่แข่ง ในราชสำนักกันเองก็จริงๆจักรพรรดิก็มีลูกมีเมียหลายคนนะฮะแล้วก็สองคนนี้จะเป็นคนที่สำคัญแล้วก็มีเจ้าชายบางคนเนี่ยซึ่งจะมีบทบาทในภายหลัง ก็คือมาเป็นฝ่ายที่ take side เข้าข้างกบฏเลย หรือบางคนก็คนและสำนักเนี่ยทำตัวเป็นเรียกว่าสายอังกฤษก็มีอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าซับซ้อน คราวนี้มาดูฝั่งอังกฤษนะฮะ บุคคลสำคัญในเรื่องก็คือตระกูลเมทคราฟนะครับ ตระกูลเมทคราฟเนี่ยจะเป็นตัวดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญ แต่ว่าไม่ทั้งหมดนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับทหาร แต่อันนี้เป็นผู้แทนประจำเมืองเดลีของบริษัท British East India Company นะครับ ซึ่งอยู่มาประมาณมีรุ่นคนแรกก็คือเซอร์ชาลต่อมาก็คือเซอร์โทมัส แล้วก็มีลูกของลูกเขาคือ T.O. นะครับ นอกจากอังกฤษแล้วเนี่ยต้องพูดถึงอีกฝั่งนึงก็คือฝั่งกบฏซีปอยนะครับ ซึ่งจริงๆ พวกนี้ก็คือทหารในสังกัดของ British East India Company นี่แหละที่ถูกฝึกมาโดยอังกฤษเองนี่แหละ แต่ว่าเกิดความไม่พอใจบางอย่าง แน่นอนครับในการครอบครองปกครองแบบกึ่งๆอาณานิคมตอนแรกของ British East India Company เนี่ยสร้างความไม่พอใจให้คนหลายคนโดยเป็นเชื้อไฟอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องที่ทำให้เกิดต้นเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดกบฏอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเล่ามาแล้วก็เริ่มน่าเชื่อถือจริงๆ ซึ่งตอนแรกผมฟังแล้วผมไม่ค่อยเชื่อ แต่ตอนนี้ มันเป็นเหตุจริงๆก็คือ กองทัพของอาณานิคมเนี่ยหรือว่ากองทัพของ British East India เนี่ยได้นำกระสุนปืนคาบศิลา ของ Enfield รุ่นหนึ่งมาใช้นะครับ โดยตัวกระสุนมันเนี่ย จะถูกชโลมด้วยน้ำมันหมูและน้ำมันวัว ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าทหารของ British East India ซึ่งเป็นพวกซีปอยเนี่ยเขาส่วนมากเป็นฮินดูกับอิสลามใช่ไหมฮินดูกับมุสลิมคุณคิดดูว่าหมูก็ไม่ถูกกับมุสลิม <laughs> วัวก็เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของฮินดูฉะนั้นไอ้สิ่งเนี้ยมันทำให้พวกทหารมีความไม่พอใจในการหมิ่นศาสนามาก ซึ่งตัว British East India Company เนี่ย ในการมาเยอะ แล้วก็มีพวกบาทหลวงอะไรมาด้วยเหมือนกัน การเผยแพร่ศาสนาเนี่ยแม้จะมี การเผยแพร่โดยสงบแต่จริงๆมันก็คือมีความแบบดูถูกในตัวว่าศาสนาพวกคุณมันล้าหลังอะไรประมาณนั้นจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับอ่ะมาพูดถึงไอ้ตัวกระสุนนี้ต่อนะซึ่งกระสุนอันนี้ถูกชโลมน้ำมันด้วยน้ำมันหมูน้ำมันวัว ซึ่ง ต้องทำเพื่อเป็นการหล่อลื่นเพื่อไม่ให้ขัดลำกล้องใช่ไหมแล้วเวลาทหารพวกนี้ต้องใช้อะตามโปรโตคอลแล้วอะต้องเอาปากกัดปลอกกระสุนที่ทำจากกระดาษจากนั้นก็เทดินปืนลงไปในลำกล้องไงแล้วก็การกัดเนี่ยมันต้องใช้สารหล่อลื่นที่จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ใช่ไหมครับซึ่งก็ไม่พ้นอยู่ดีว่าต้องใช้พวกไขมันหมูหรือไขมันวัวหรือไขมันสัตว์นี่แหละ ซึ่งมันทำให้เกิดความไม่พอใจของทหารท้องถิ่นอย่างนี้มากนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ลาหลังหัก พวกทหารซีปอยเนี่ยพอรู้เรื่องนี้มันมีการเริ่มลุกฮือหลายๆที่นะไม่พร้อมกัน แต่ว่าพอเริ่มได้ยินว่าเริ่มลุกฮือเนี่ยถ้า British East India หน่วยไหนที่อยู่ในเมืองไหนก็ตามปลดทหารทันปลดอาวุธทันก็จะโอเค ถ้าปลดไม่ทัน พวกนี้ก็จะเอาอาวุธไปรวมกับพรรคกับพวกกบฏเนี่ยแหละครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในเมื่อจักรพรรดิโมกุลในราชสำนักเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงทุกทีนะครับ เพราะว่าไม่มีอำนาจที่แท้จริงว่าโดน British East India บ่อนทำลายมาระดับระยะหนึ่งนานๆแล้วเนี่ยจากตัวจักรพรรดิเองก็เป็นนักกวี นักปราชญ์อะไรมากกว่าที่จะเป็นนักรบนะครับแล้วก็ชราเฒ่าแล้วด้วยจักรพรรดิบาดูชาฟาเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องอะไรมากมายเกี่ยวกับการปกครองการเมืองอะไรมากขนาดนั้นแล้วเพราะโดนอังกฤษริดรอนมาด้วยส่วนหนึ่งแล้วคงจะเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรเงี้ยแต่คราวนี้เมื่อมีกบฏพวกซีปอยเนี่ยบุกเข้ามาในราชวังนะครับคือมาขอให้พระองค์นำทัพในการยึดผืนแผ่นดินเกิดคืนจากพวกบุกรุกก็คือพวกอังกฤษนี่แหละอยู่มา100 กว่าปีละก็อยากจะเอาคืนเนี่ยจักรพรรดิก็คงจะไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ก็เลยต้องยอมรับไปเลยตามเลยว่าอันนี้แหละไม่งั้นก็โดนพวกซีปอยอาจจะเล่นงานได้ แต่ในเมื่อจักรพรรดิรับอุ้มชูให้ตั้งฐานทัพของพวกกบฏอยู่ในพระราชวังป้อมพระราชวังแดงเนี่ยซึ่งตัวแกเองก็ไม่ได้เต็มใจหรอกนะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะพวกซีปอยเนี่ยคือจักรพรรดิเนี่ยในหนังสือจะเล่าให้ฟังว่าค่อนข้างถือตัวแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับความสวยงามอะไรก็ตามสไตล์ของศักดินานะแต่พวกซีปอยเนี่ยก็คือหยาบกร้านหยาบคายแล้วก็ไม่รู้จักราชประเพณีอะไรเลยเงี้ย ไม่มีความเคารพต่อสถานที่และตัวท่านเท่าที่ควรนะอะไรอย่างนั้นในเมื่อรับเป็นเหมือนสปอนเซอร์หลักให้กับซีปอยเนี่ยมาทำให้ภายหลังเนี่ย อังกฤษใช้เหตุนี้แหละในการจัดการยกเลิกราชวงศ์โมกุลแล้วก็ปกครองโดยบริติชราชโดยตรง ก็เมื่อตอนซีปอยบุกเข้ามาในเมืองเดลีนะครับได้ฆ่าคนอังกฤษฆ่าคนต่างศาสนารวมถึงคนอินเดียบางคนที่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ด้วยนะครับหลายคนมากเป็นการฆ่าที่ค่อนข้างโหดร้ายมากนะครับในหนังสือเนี่ยจะเล่าให้ฟังละเอียดเลยประมาณวันที่10หรือ11พฤษภาคม1857เนี่ยเกิดการบุกเข้ามาของซีปอยแล้วก็มีการอย่างที่ผมว่าแหละฆ่าคนนู้นคนนี้ปล้นสะดมข่มขืนอะไรเต็มไปหมดเลยบ้านเมืองเกิดความวุ่นวายนะครับจนเขาบรรยายให้ฟังถึงว่าพวกอังกฤษก็ต้องหนีไปแบบว่าใครบางคนก็รอดตายก็ลำบากยากเย็นต้องหนีกันไปเจอกันเป็นกลุ่มบ้างไปรวมตัวกันบ้าง จนตั้งตัวเริ่มติดเนี่ยอังกฤษก็เริ่มเอากลุ่มกองทหารนะบุกกลับเข้ามาในเดลีนะครับ แล้วตัวอังกฤษเองเนี่ยเมื่อมีความแค้นเกิดขึ้นว่าโดน ซีปอยเล่นงานเนี่ยแล้วก็รู้ว่าราชวงศ์อาจจะรู้เห็นเป็นใจ ก็ต้องการล้างแค้นด้วยความโหดเหี้ยมไม่แพ้กันนะครับเขาก็บรรยายให้ฟังเหมือนกันว่าอังกฤษทำอะไรกับคนท้องถิ่นบ้างเนี่ยมันก็มีความโหดไม่แพ้กันสงครามมันไม่มีอะไรดีเลยนะครับเท่าที่อ่านมาดูเนี่ยมันก็คือมีแต่ความแย่กับแย่นะครับ แต่ที่รู้ว่าเมืองเดลี่คนที่สวยคือประชาชนตาดำๆไงใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นโดนปล้นอาหารโดนปล้นทรัพย์สินเนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยนะก็ทำกันทั้งคู่แหละ แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความเป็นมืออาชีพของทหารอังกฤษมากกว่าเนี่ยไม่ว่าระบบการส่งเสบียงการส่งข่าวสารการแทรกซึมการ หา intel นะครับจากสายลับสืบข่าวอะไรเงี้ยอังกฤษดีกว่าทางกบฏซีปอยเยอะซึ่งตอนแรกเหมือนจะเป็นต่อบางที่แต่ก็ไม่เป็น ตั้งแต่วันที่ซีปอยก่อกบฏนะครับคือวันที่11พฤษภาจนถึงวันจบศึกเนี่ยคือวันที่16กันยายนก็เพราะถูกล้อมปราบนะครับเป็นเวลาทั้งหมด4เดือนกว่าๆ ตัวจักรพรรดิเองเนี่ยไม่ได้มีความชื่นชอบหรือว่าเข้าข้างซีปอยเป็นพิเศษอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าจำเป็นต้องเล่นตามบทไปเพราะว่ามีสิทธิ์ได้ที่ตัวกบฏเองจะหันมาเล่นงานพระองค์นะครับ จักรพรรดิเนี่ยก็ไม่ชอบกริยาหยาบช้าของซีปอยตอนที่อยู่ในพระราชวังแดงเท่าไหร่หรอกเพราะว่าทำลายสวนทำลายความสงบอะไรของตัวจักรพรรดิเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อวันที่ใกล้แพ้เนี่ย นายพลบัตขานนะครับเป็นนายพลคนหนึ่งของกลุ่มกระบวนการซีปอยเนี่ยได้มาขอร้องให้พระองค์ออกรบเป็นแม่ทัพนะครับแต่มีคนขัดขวางไว้คนหนึ่งก็คือที่ปรึกษาส่วนพระองค์นะครับซึ่งตอนนั้นพระองค์แต่งองค์ทรงเครื่องเตรียมออกแล้วนะแต่ว่าเนื่องด้วยที่ปรึกษาเนี่ยเป็นคนมาบอกว่ามันจะไม่เหมาะสมนะเพราะว่าจะกลายถูกจดจำไปตลอดไปเลยว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มกบฏมุสลิมอะไรประมาณนั้น นะครับพระองค์ก็ที่แต่งตรงทรงเครื่องเตรียมเครื่องศึกเตรียมขึ้นช้างศึกแล้วเดินออกมาแล้วก็ถอยกลับไป ในหนังสือเขียนไว้เลยนะครับว่า กษัตริย์ทรงทิ้งขบวนแห่และเสด็จกลับเข้ามาในพระราชวังด้วยข้ออ้างว่าจะไปละหมาดตอนเย็นถึงตอนนี้ฝูงชนจำนวนมากและกองทหารต่างสับสนจากนั้นก็ตื่นตระหนกและกระจายสลายตัวไปในที่สุดนะครับ ซึ่งการกระทำครั้งนี้ เป็นสิ่งที่เริ่มต้นแห่งอวสานของการกบฏเลยก็ว่าได้นะครับเพราะทำให้ทุกคนเสียกำลังใจรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะสู้ต่อไปละนี่คือสิ่งสุดท้ายละนะครับนี่คือสิ่งที่กษัตริย์ทำ ซึ่งตัวจักรพรรดิเนี่ยก็ได้สูญเสียพระราชทรัพย์ไปเยอะมากในการ ให้ซีปอยเนี่ยเอาไปใช้เลี้ยงกองทัพของซีปอยให้ต่อสู้กับทัพอังกฤษได้เมื่อศึกนี้จบเนี่ยก็คือแน่นอนมีการประหารเจ้าชายหลายคนนะฮะส่วนที่ประหารก็ประหารแบบทำให้เป็นเยี่ยงอย่างหรือบางทีก็แอบเอาไปยิงทิ้งเลยอย่างเฉพาะเจ้าชายมีซ่าโมกุลกับมีซ่าอาบูบักนะครับซึ่งเป็นเจ้าชายลูกและหลานของจักรพรรดิบาดูชาฟานะฮะ ซึ่งไปนำทัพซีปอยก็คือเข้าร่วมกับซีปอยกล่าวว่าเนี่ยเป็นการ รื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ได้แน่นอนนี่เป็นโอกาสอันดีแต่หารู้ไหมนี่คือจุดจบของจักรวรรดิโมกุลแบบถาวรนะครับแล้วก็สิ่งที่อังกฤษทำคือจับพิจารณาคดีนะครับ แรกๆตอนศึกจบใหม่ๆนะครับทางอังกฤษเนี่ยได้มีการพิจารณาคดี นะครับแล้วก็มีการประหารแบบมากมายลงโทษมากมายจนสุดท้ายเริ่มรู้ว่ามันก็อาจจะไม่ work ในวิธีนี้ก็เริ่มมีการนิรโทษกรรมบางคนที่ไม่เกี่ยวนะครับกลายเป็นนโยบายทางการนะครับ ซึ่งก็ถูกประกาศในนามของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียนะครับในปีประมาณ 1858 นะครับคือจบศึกตั้งแต่ 1857 แต่ว่ากว่าจะเสร็จกว่าจะธุระอะไรที่ทำเรื่องเคลียร์เรื่องพวกนี้ก็คือน่าจะ 1858 นะครับ ก็คือราชสำนักอังกฤษเนี่ยครับรับเอาความรับผิดชอบทั้งปวงที่เป็นของ East India Company นะครับว่าจริงๆแล้วอังกฤษก็เหมือนก็ยอมรับในไกลๆว่า East India Company ก็ปฏิบัติการโหดร้ายไม่แพ้กันนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าการก่อกบฏนั้น โอเคมันจะปลองดองก็ต้องอย่างนี้แต่คำว่าปลองดองเสร็จปุ๊บอังกฤษก็อ้างว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ฮินดูสถานเนี่ยหรือว่าอินเดียเนี่ยสูญเสียราชวงศ์โมกุลที่ปกครองมายาวนานเกือบ300 ปี อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ฮินดูสถานก็จะถูกปกครองโดยรัฐบาลอาณานิคมอย่างถูกต้องเหมาะสมตามรัฐธรรมนูญและแทนที่จะเป็นหลากหลายชาติที่ละโมบและจะกระทำการอย่างน้อยที่สุดส่วนหนึ่งเพื่อประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเป็นการอ้างว่า ไอสิ่งที่จะทำต่อไปเนี่ยเป็นการแบบทำให้อินเดียดีขึ้นนะคะโดยการปกครองโดยตัวเราเอง เพื่อจะไม่ให้คนละโมบคนอื่นมา หลายชาติหลายอะไรมาร่วมกันร่วมกินโต๊ะแต่กูจะกินร่วมคนเดียวอะไรประมาณนี้ฟังแล้วก็อ่านแล้วก็ อีหยังวะอยู่นิดนึงนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยจักรพรรดิก็โดนจับซึ่งตัวจักรพรรดิก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ป่วยๆอ่อนๆแอดๆนะครับแต่ก็ต้องโดนลี้ภัยไปอยู่ที่ย่างกุ้งเพราะว่าหากยังปล่อยให้อยู่ในนิวเดลีหรือว่าในเมืองไหนก็ตามในอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าสามารถพูดคุยและเกิดการปะทุอีกของการลุกฮืออีกรอบได้ขึ้นมานะครับจริงๆอังกฤษมีการพยายามคิดก่อนว่าจะส่งไปลี้ภัยที่ไหนไม่ว่าจะเป็นเคปทาวน์ซึ่งเป็นอาณานิคมเหมือนกันเนาะหรือว่าออสเตรเลียหรืออะไรก็ตามสุดท้ายก็ตกลงได้แล้วว่าคือที่ย่างกุ้งนี่แหละดีที่สุดก็เลยพาจักรพรรดิและครอบครัวบางส่วนไปอยู่ที่ย่างกุ้งนะครับตัวจักรพรรดิเนี่ยตอนที่ถูก ดำเนินคดีนะครับก็พยายามบอกเหมือนกันว่าตัวท่านเองนะไม่ได้มีประสงค์จะต่อต้านอังกฤษเลยอยากอยู่อย่างสงบที่สุดแต่เรื่องมันเลยตามเลยมาเป็นสองฝั่งที่พยายามดึงตัวท่านพระองค์เองเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าต้องการให้วางเฉยก็ตามแต่ในเมื่อสถานการณ์มันมาอย่างเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่เอารักษาเอาชีวิตรอดไป เท่ากับตัวเองอ่ะก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วหมดศักดิ์ศรีหมดสิ้นทุกอย่าง และทุกวันนี้ก็อยู่ต่างตกตะกรรมลำบากเท่าที่มีชีวิตอยู่นี้ก็บุญแล้วอะไรประมาณนั้น และสิ่งที่อังกฤษทำเนี่ยตอนที่จักรพรรดิลี้ภัยเนี่ยผู้ดูแลคือ ทหารนายทหารคนหนึ่งที่ชื่อว่าเนลสันเดวีสนะครับเป็นคนดูแลที่อยู่ย่างกุ้งเนี่ย การส่งจดหมายเขียนไม่บอกจะเรียกองค์จักรพรรดิหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังเรียกไม่ได้เลยทางรัฐบาลอังกฤษจะส่งมาบอกว่าให้เรียกว่านักโทษของรัฐนะครับไม่ให้เรียกเป็นการเฉลิมอิสริยยศอะไรประมาณนั้นแหละ หลังจากโดนเนรเทศไปอยู่ย่างกุ้งสักพักนะครับไม่เวลาไม่กี่ปีเนี่ยทางบาดูชาฟาหรือว่าจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์โมกุลก็ได้สิ้นชีวิตลงนะครับคราวนี้จักรวรรดิอังกฤษก็พยายามฝังโดยไม่ให้รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับไม่บอกใครด้วยแล้วก็ทำให้มันดูเป็นเพลนธรรมดาป้องกันการที่จะบูชานะครับมีคนมาบูชาหรือจะทำเป็นการปลุกเพื่อมาต่อต้านจักรวรรดิอังกฤษอีกรอบเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่จักรวรรดิอังกฤษได้พยายามทำขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในหนังสือก็เล่าให้ฟัง จากนั้นมาอังกฤษก็เข้ามาจัดการเป็นบริติชราชนะแล้วก็เริ่มให้การศึกษาเป็นระบบ อะไรเงี้ยสุดท้ายเนี่ยไอสิ่งนี้เป็นเชื้อไฟในการเหมือนกับวางรากฐานการปกครองในรัฐสมัยใหม่แล้วก็ในนั้นจะมีนักชาตินิยมเกิดขึ้นเพราะว่าการศึกษาของอังกฤษนี่แหละเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดนักชาตินิยมในยุคหลังไม่ว่าจะเป็น มหาตมะคานธีหรือว่ายาวาฮารานเนรูนะครับหรือว่าอีกคนหนึ่งก็ดร.พีมราวรามชีเอมเพกานะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะต้องเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่า ในตอนที่เกิดกบฏซีปอยเนี่ย มันมีความคัดง้างกันของฮินดู กับอิสลามไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแนวทางการทำสงครามที่เหมือนกันซีปอยเนี่ยมีความหนึ่งเดียว ทางอิสลามเนี่ยจะเรียกการทำสงครามแบบนี้แบบเอาคืนทั้งหมดเนี่ยว่ายีฮัดซึ่งก็อ้างจักรพรรดิว่าเป็นตัวแทนของอัลเลาะห์นะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทำสงครามเพื่อเอาชนะแล้วก็ให้จักรพรรดิเป็นตัวแทนไอ้สงครามยีฮัดเนี่ย มันก็มีความไม่เข้าเขากับพวกฮินดูหลายอย่างซึ่งแต่ก่อนอ่ะเขาอยู่กันเป็นพหุวัฒนธรรมก็อยู่ได้จักรพรรดิโมกุลทั้งหลายเนี่ยสามารถปกครองให้พหุวัฒนธรรมเนี่ยอยู่ด้วยกันได้อย่างค่อนข้างเป็นอย่างดีแม้ตัวจักรพรรดิโมกุลเนี่ยจะเป็นอิสลามนะฮะเป็นมุสลิมสาขาหนึ่งซึ่งเรียกโมฮัมเหม็ดันแต่ว่า จักรพรรดิเนี่ยก็มีความเขาเรียกว่าต้อง balance กับพวกฮินดูเยอะมากซึ่งก็รู้ว่าคนฮินดูเนี่ยเป็นชนส่วนใหญ่ใน แถบบริเวณอนุทวีปนี้ก็เลยต้องมีการ balance แต่ก่อนที่อยู่กันดีๆเนี่ยในช่วงซีปอยหรือในช่วงเกิดการลุกฮือเนี่ย มันมีความขัดง้างของฮินดูกับอิสลามเป็นอย่างมากมายจากนั้นอ่ะมันก็เกิดความแตกแยกซึ่งอาจจะไม่กลับเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งในยุคหลังเนี่ยคุณก็รู้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการคืนเอกราชให้อินเดียของ British Empire นะครับสุดท้ายเนี่ยก็ยังเขียนแยกประเทศอีกว่าชาวอิสลามไปอยู่ตรงปากีสถานชาวฮินดูอยู่ในอินเดียแล้วการ move สวนกันเนี่ยของสองอันเนี้ย มันเกิดการตายเยอะมากเพราะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างแรงเหมือนเป็นสงครามย่อยๆซึ่งเขาบอกว่าตายเยอะ กว่าที่นาซีถ้าไม่นับฆ่าในอัลชวิทนะครับ มีจำนวนตายค่อนข้างเยอะมากมากกว่าสงครามในยุโรป exclude อัลชวิทอ่ะเอาง่ายๆ ซึ่งมันก็แย่มากนะแต่อังกฤษก็บอกว่านั่นทำดีที่สุดแล้วผมก็ไม่รู้ยังไงเนาะแต่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าพอแบ่งไปปุ๊บจะมีปากีสถานตะวันตกซึ่งก็คือปากีสถานทุกวันนี้ กับตัวปากีสถานตะวันออกซึ่งคือบังกลาเทศซึ่งก็แยกประเทศภายหลังเป็นบังกลาเทศนะครับอย่างที่เรารู้กัน อันนี้ก็คือหนังสือตัวนี้จะเล่าเรื่องค่อนข้างละเอียดแล้วก็ใครสนใจก็ไปหาอ่านได้นะครับก็ เป็นรีวิวที่คร่าวๆเร็วๆหน่อยนะครับเพราะเนื้อหามันค่อนข้างเยอะผมอาจจะไม่สามารถจะเล่าทั้งหมดได้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นอ่านให้ฟังแล้วก็ พรรณนาวูหารอาจจะ5ชั่วโมงยังไม่จบเลยมั้ง ถ้าชอบใจเพจเรานะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็เราจะมีเนื้อหาอะไรมาให้ฟังเยอะแยะเลยมีทั้ง Facebook และ YouTube นะครับขอบคุณมากครับ